วันนี้นะคะ มีเทคนิคพิเศษค่ะ มาแนะนำนะคะ ถ้าคุณอยากให้ใครๆก็รัก ใครๆก็อยากคุยกับคุณ ใครๆก็ชอบที่จะพูดคุยกับคุณ คนเรานะคะ เวลาที่มีปฏิสัมพันธ์กัน หรือว่าสื่อสารกัน จะมีคนอยู่สองกลุ่มค่ะ คือคนพูดกับคนฟัง เวลาที่เราเป็นคนพูดนะคะ เราทุกคนก็จะอยากให้มีคนฟังค่ะ แล้วก็เวลาที่เราทำหน้าที่เป็นคนฟัง เราต้องมีเทคนิคแบบนี้นะคะ ที่วันนี้เอามาแบ่งปันค่ะ คุณจะฟังแล้วคุณก็จะอิน แล้วคุณก็จะน่ารัก จนใครๆก็อยากที่จะคุยกับคุณ แล้วใครๆก็จะรักคุณค่ะ เทคนิคที่ว่านี้นะคะ มี สี่ อย่างค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือ หนึ่ง ค่ะ คุณจะต้องฟังแบบเข้าใจค่ะ การที่เวลาที่เราฟังใครแบบเข้าใจ สีหน้าเราก็จะไปในทิศทางไปตรงกันกับใจเขาใช่ไหมคะ อาจจะยิ้มไปด้วย อาจจะพยักหน้าไปด้วย เพราะว่าเราฟังเขาอย่างตั้งใจ การที่เข้าใจเขาจะทำให้คนพูดรู้สึกถึงความปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะพูดได้อย่างสบายใจ เพราะว่าเราเข้าใจเขา อย่าลืมนะคะ สีหน้าแววตาเราเวลาที่เราเข้าใจคน เราจะแสดงออกมาโดยความนุ่มนวล แล้วก็ฟังแบบเข้าใจ หน้าตาท่าทางไปด้วย จะทำให้เขาอุ่นใจมาก แล้วก็ยินดีที่จะพูดเรื่องของเขาให้เราฟังค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ เป็นคนฟังแบบไม่ตัดสินค่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าเรื่องนี้ใครผิดหรือใครถูกนะคะ และต้องระวังมากๆเลย คือเรื่องของการเอาความรู้สึกของตัวเองเข้าไปตัดสินในสิ่งที่กำลังฟังอยู่ ฟังสบายๆค่ะ ไม่ต้องไปตัดสินว่าใครผิดใครถูก การที่ตั้งใจฟัง ไม่ต้องตั้งใจฟังเพื่อที่จะฟันธงนะคะ ว่าเรื่องนี้สรุปแล้วฉันฟังแล้วฉันจะบอกอะไรเธอ บางทีค่ะ การที่เรากำลังเล่าอะไรให้ใครสักคนฟัง เรากำลังพยายามที่จะอธิบาย หรือต่อให้เราเล่ารายละเอียด เราก็ยังไม่ได้อยากให้ใครสักคนมาแทรก เพื่อที่จะบอกว่า เอาฉันฟังแล้วนะ ตกลงว่าเธอถูก ตกลงว่าอีกคนหนึ่งผิด บางทีอ่ะไม่ได้อยากได้ความรู้สึกตรงนั้นนะคะ เราเวลาฟังก็ทำใจสบายๆ อย่าเพิ่งรีบไปตัดสินค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ คนฟังก็จะต้องระวังมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการแสดงออกค่ะ ซึ่งบางทีค่ะ คนพูดหรือเวลาที่เขาเล่าอะไรมาแล้วเขารู้สึกถึงความอิน พูดไปได้เรื่อยๆ พูดไปเยอะๆเลย แต่เราเริ่มเบื่อแล้ว ต้องระวังหน้าเรานะคะ ต้องระวังสีหน้าแววตาท่าทาง ซึ่งเรียกว่าอวัจนภาษาเนี่ยแสดงออกมาได้น่ากลัวกว่าคำพูดอีกนะคะ เราฟังแล้วก็ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะตั้งใจและเข้าใจฟังเขาจริงๆ ก็ต้องทำใจค่ะว่าเรายินดีที่จะฟัง แล้วก็พยายามระวังในเรื่องของการแสดงสีหน้าท่าทางอดทนค่ะ เพราะว่าถ้าเขาได้ระบายถือว่าคุณได้ช่วยเขาแล้วนะคะ และข้อสุดท้ายข้อสี่ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณฟัง เป็นเรื่องของการที่คุณก็จะได้กลับมาพัฒนาแล้วก็เกลาตัวเองด้วยนะคะ เราแค่เอาเรื่องที่มีคนเล่าให้เราฟังค่ะ เอาตัวเองเข้าไปอินว่าถ้าเราเป็นแบบเขา เราจะตัดสินใจยังไง หรือเราจะคิดแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าคนเรานะคะ เวลาเล่นเราจะไม่เก่งเหมือนเวลาที่เราเป็นคนดูค่ะ เราสามารถที่จะเอาเรื่องที่เราฟังอยู่ กลับมาเพื่อที่จะมาขัดเกลาเรา โดยที่เรื่องนี้อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องบอกเขาเลยค่ะว่า ถ้าฉันเป็นเธอนะ ฉันจะทำยังไง ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะคิดแบบนี้แบบนั้น ไม่จำเป็นเลยค่ะ แต่คุณน่ะสามารถที่จะเอาเรื่องราวเวลาที่ใครเล่าให้คุณฟังเนี่ย มาพัฒนาปรับปรุงแล้วก็มาขัดเกลาตัวเองได้ ที่สำคัญเวลาที่คุณมีพร้อมแล้วทั้งสี่ทักษะเนี่ยนะคะ ใครๆก็อยากจะคุยกับคุณค่ะ เพราะว่าคุณเป็นผู้ให้ อย่างน้อยคือให้เวลาและให้ความเข้าใจ ใครๆก็รักค่ะการเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ยาก แล้วการที่ได้เป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ย เท่ากับว่าคุณมีจิตของการเป็นผู้ให้ มันไม่ได้ง่ายนะคะ แต่มันก็ไม่ยาก แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าเรื่องเนี้ยใช่ กดไลค์ หรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะคะ โค้ชเอนจอยค่ะ Happy Station สถานีความสุขนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ